คอนโดมิเนียมที่ตอบโจทย์คนรุ่นใหม่ที่ชอบทำกิจกรรมไปพร้อมกับการพักผ่อน ในย่านที่เดินทางง่าย หาของกินสะดวก แนะนำที่นี่ครับ CHEWATHAI HALLMARK LADPRao-CHOKCHAI 4 ครับ
Met you way back in April. Now I think about you as the days go by.
ถ้าคุณเป็นคนที่ทันสมัยและอยากใช้ชีวิตอยู่บนความสะดวก และอยากจะหาคอนโดดีๆสักห้องหนึ่งในย่านใจกลางเมืองแบบนี้นะครับ ไอขอแนะนำ CHEWATHAI HALLMARK-CHOKCHAI 4 ครับ เพราะตรงนี้นะครับเป็นทำเลศักยภาพ เป็นคอนโด low rise สูง แปด ชั้นเนี่ยมีทั้งหมด สอง อาคาร วันนี้จะเป็นยังไงเดี๋ยวไอซ์จะพาไปชมกันเลยนะครับ
Go, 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 go. Go, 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 go.
โครงการ CHEWATHAI HALLMARK LADPRao-CHOKCHAI 4 ในเฟสหนึ่งจะแบ่งออกเป็น สอง อาคารนะครับ มีจำนวนห้องพักอาศัยเนี่ยรวมอยู่ที่ สี่ร้อยสามสิบสี่ ยูนิต ส่วนตัวอาคารเนี่ยวางตัวเป็นรูปตัว L นะครับ เพื่อให้มองเห็นวิวส่วนกลางได้อย่างชัดเจน โดยอาคาร A เนี่ยจะมีจำนวนยูนิตที่เฉลี่ยต่อชั้นเนี่ยอยู่ที่ สามสิบเอ็ด ยูนิต มีลิฟต์ให้บริการทั้งหมด สอง ตัว ส่วนตำแหน่งอาคารจะอยู่ใกล้ถนนหลักจึงเหมาะสำหรับคนที่อยากได้ความสะดวกสบายในการเข้าออกโครงการแบบไม่ต้องเดินไกลครับ ส่วนอาคาร B เนี่ยจะมียูนิตเฉลี่ยต่อชั้นอยู่ที่ประมาณ สามสิบเอ็ด ยูนิต แล้วก็มีลิฟต์ทั้งหมด สอง ตัวให้บริการเช่นเดียวกันครับ แต่เนื่องจากตัวอาคารเนี่ยอยู่ถัดเข้ามาจากอาคาร A เล็กน้อย จึงทำให้มีความสงบและความเป็นส่วนตัวมากขึ้นครับ โครงการเนี่ยตั้งอยู่บริเวณถนนสังคมสงเคราะห์ ซึ่งเป็นถนนเส้นรองที่เชื่อมต่อไปยังถนนลาดพร้าว และก็รัชดาภิเษก ถนนเกษตรนวมินทร์ และก็เลียบทางด่วนรามอินทรา อาจณรงค์ได้ครับ จึงให้ความสะดวกสบายแก่ผู้ที่ขับรถยนต์ เนื่องจากมีเส้นทางเนี่ยให้ลัดเลาะหลบเลี่ยงรถติดไปยังถนนเส้นหลักเนี่ยได้อย่างสบายๆครับ ส่วนการเดินทางที่นี่นะครับ ไอซ์บอกเลยนะครับว่าสะดวกสบายมากๆนะครับ เพราะว่าตรงนี้เป็นแหล่งชุมชนนะครับ จะมีรถโดยสารสาธารณะนะครับ ไม่ว่าจะเป็นพี่วินพี่แกร็บเนี่ยบอกเลยว่าเรียกแป๊บหนึ่งครับ มาทันทีเลย แล้วก็ยังต่อเชื่อมไปในรถไฟฟ้าสายสีเหลืองได้ด้วยนะครับ แล้วก็รถไฟฟ้าสายสีน้ำเงิน เอ็ม อาร์ ที เนี่ยก็บอกเลยว่าสะดวกสุดๆ จึงขอยกให้ย่านนี้นะครับ การเดินทางเนี่ยสะดวกมากๆเลยครับ ในเรื่องของทำเลที่ตั้งตรงนี้นะครับ ถือว่าเป็นต่อสุดๆ ในย่านนี้นะครับ CHEWATHAI HALLMARK นะครับ ทำมาได้ดีสุดๆเลยครับ ไม่ว่าจะเป็น Facility ที่ครบครันนะครับ แล้วก็การออกแบบในเรื่องของ Loft Style ตรงนี้ก็บอกเลยนะครับว่าสวยงามมากๆ และที่สำคัญนะครับ ที่นี่ยังมี Pet Friendly เหมาะสำหรับกลุ่มคนนะครับ ที่รักน้องหมาน้องแมว ที่นี่ถือว่าตอบโจทย์มากๆ บอกเลยนะครับว่า Facility ที่นี่ก็จัดเต็มเช่นกันนะครับ อย่างที่ไอซ์ยืนอยู่ตรงนี้นะครับ ก็จะเป็นในด้านของ Clubhouse นะครับ ประกอบไปด้วย Passion Pool Fitness Club Creative Co-working Space Pet Garden Rooftop Garden ครับ ซึ่งโครงการนะครับก็จะมีห้องให้เลือกเนี่ยสามรูปแบบด้วยกันนะครับเพื่อให้ตอบโจทย์กับทุกไลฟ์สไตล์นะครับซึ่งก็จะมี หนึ่ง ห้องนอนขนาด ยี่สิบหก ตารางเมตร แล้วก็ หนึ่ง ห้องนอนพิเศษนะครับขนาด สี่สิบ ตารางเมตร อีก type หนึ่งก็จะเป็นห้อง สอง ห้องนอนขนาด สี่สิบห้าจุดห้าสิบ ตารางเมตร และนี่ไอก็อยู่ในห้อง One Bedroom Plus นั่นเองครับซึ่งตรงนี้นะครับมีพื้นที่เนี่ยประมาณ สี่สิบ ตารางเมตร ถือว่าใหญ่มากๆแล้วครับแล้วก็มีการออกแบบนะครับเป็นแนวยาวเนี่ยสามารถจัดโซนต่างๆเนี่ยได้ดีมากขึ้นและที่สำคัญนะครับยังมีในส่วนของห้องอเนกประสงค์ด้วยนะครับไม่ว่าจะทำห้องเกมรูมหรือว่าจะเป็นห้องที่ใช้ทำงานก็สามารถจัดไปได้เป็นยังไงครับใหญ่มากๆเลยใช่ไหมครับ ภายในห้องนะครับจัดสัดส่วนพื้นที่ไว้ค่อนข้างดีเลยครับแยกส่วนแต่ละพื้นที่เนี่ยอย่างชัดเจนแบ่งพื้นที่การใช้งานภายในห้องออกเป็นหกส่วนนะครับก็จะมีห้องน้ำ ห้องนั่งเล่น ห้องอเนกประสงค์ ห้องครัวระเบียง แล้วก็ห้องนอนเนี่ยภายในเนี่ยมีระดับพื้นถึงฝ้า สองจุดสี่ห้า เมตรเลยนะครับพื้นก็เป็นลามิเนตหนา แปด มิลลิเมตรนะครับผนังฉาบเรียบทาสีพร้อมบัวเชิงผนังเช่นกันครับ ความจริงแล้วนะครับการอยู่อาศัยในย่านของลาดพร้าวโชคชัยสี่เนี่ยยังมีอะไรที่น่าสนใจอีกมากมายเลยนะครับการใช้ชีวิตในไลฟ์สไตล์ต่างๆเนี่ยถ้าหากใครเนี่ยอยากจะเลือกคอนโดสักที่หนึ่งอ่ะไอ้บอกเลยนะครับว่าตรงนี้ตอบโจทย์ในเรื่องของความสมบูรณ์แบบสุดๆเลยนะครับและถ้าหากใครนะครับที่ชอบการรีวิวคอนโดที่ไอซ์พามาดูนะครับไอซ์ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ฝากกดติดตามแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าครับ